กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เวลาเดิมนะครับนะก่อนที่จะไปชมคลิปพี่ๆขอมา แนะนำนะครับ อธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ในการเพิ่มเพื่อนนะครับ ผ่านช่องทางไลน์นะพี่ๆนะ นี่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ มาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆนะนี่ก็จะเป็นคลิปของผมนะครับนะ ให้พี่ๆสังเกตนะใต้คลิปนะครับ จะมีคำว่าเพิ่มเติมนะครับ มีคำว่าเพิ่มเติมนะพี่ๆแตะเข้าไปตรงเพิ่มเติม นะครับ มันก็จะเด้งมันหน้านี้เลยพี่ๆนะครับนะช่องทางการติดต่อนะครับแอดไลน์ด้านบนนะครับเพจ Facebook ตรงกลางแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับด้านล่างสุดนะครับนะช่องทางที่ผมแนะนำนะครับ ผมตอบเร็วที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นช่องทางไลน์นะครับนะด้านบนสุดเลย แค่พี่ๆแตะเข้าไปตรงลิงก์นะครับ มันก็จะเด้งเข้าเองเลยนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับพี่ๆนะ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยพี่ๆนะครับ ลองดูนะครับนะอ่ะแล้วก็ต่อไปพี่ๆมาชมพระเครื่องกันนะครับ เป็นพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ มีแบบทั้งเลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมนะครับอ่ะมีทั้งหลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะเน้นเป็นพระอ่าย่อยๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ เน้นราคาแบบจับต้องได้นะครับ มาชมกันที่รุ่นแรกเลยพี่ๆในวันนี้นะ ท่านใดที่ไม่ทันนะครับนะในรอบก่อนๆนะครับนะเหรียญกรมตำรวจนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันปีห้าสี่นะครับ วันนี้ผมได้มาเพิ่มแล้วพี่ๆนะเห็นว่าหลายๆท่านนะ ทักกันเข้ามาเยอะมากพี่ๆนะครับ วันนี้ผมหามาได้ อ่าสามองค์นะครับ นี่กรมตำรวจนะครับตอกโค้ดด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหน้าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะ เอาราคาเดิมนะครับ เอาสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ รุ่นนี้จมูกจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยพี่ๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ราคาก็ถือว่า สมเหตุสมผลพี่ๆนะครับ ราคาถือว่าสมเหตุสมผลนะสองร้อยบาทพี่ๆไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะครับนะค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะพี่ๆนะอ่าค่าส่งสามสิบเจ็ดนะครับหักก็จะมีค่าลังด้วยค่าบับเบิ้ลนู่นนี่นั่นนะพี่ๆนะก็เฉลี่ยค่าส่งห้าสิบบาทผมออกให้เองนะครับพี่ๆนะครับเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคานี้เนี่ยอ่าขออภัยนะครับ เอาสองร้อยบาทนะครับ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณ นะครับนะเอาสองร้อยบาทนะครับ เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ มีนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ สภาพเหมือนกันเห็นไหมครับจมูกจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นี่เช่าได้เลยพี่ๆราคานี้ราคาย่อมเยานะครับรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะวัดรางหมันปีห้าสี่นะครับ เหรียญกรมตำรวจนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะ รุ่นนี้นะครับนะด้านหลังจะไม่เหมือนกันพี่ๆนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าชมรมพนักงานสอบสวนแห่งชาตินะครับห้าสี่ ออกวัดรางหมันปีเดียวกันพี่ๆนะครับนะสร้างรูปเหมือน ห้าจุดหนึ่งเก้า ม นะครับนี่ นะอันนี้ออกวัดรางมันเหมือนกันด้านหน้านะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับแต่รุ่นนี้ก็จะต่อโค้ดด้านหน้านะพี่ๆนะนี่ต่อโค้ดด้านหน้าแบบนี้ นะครับสวยเดิมพี่ๆนะครับสวยเดิมนะเอาองค์ละ สองร้อยบาทนะครับองค์ละสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับสององค์แรกนี่เหมือนกันพี่ๆนี่สององค์แรกเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นี่ต่อโค้ดด้านหน้า นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะไม่เหมือนกันนะครับอ่า ประมาณนี้พี่ๆลองดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะได้มาแค่นี้พี่ๆนะครับนะเป็นพระแบบ อ่าพระเน้นใช้พุทธคุณนะครับนะราคาไม่สูงมากนะครับพระเน้นใช้พุทธคุณ นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับ พระปิดตาจัมโบ้นะครับหรือว่าพระปิดตาเจริญพรแปดสิบสี่นะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับรุ่นนี้ออกวัดหนองพงนกนะครับพี่ๆนะปีสี่เก้านะครับพระดีปีลึกพี่ๆนะครับพระปิดตาจัมโบ้นะครับเจริญพรแปดสิบสี่นะครับหลวงปู่แพ้วปวโรตรงด้านหลังนะครับสวยเดิมนะสวยเดิมนะครับองค์นี้เลี่ยมผ่านใช้มานิดหน่อยพี่ๆแต่งานเลี่ยมนี่สวยนะครับงานเลี่ยมสวยนะด้านในพระก็ถือว่าเรียบร้อยดีพี่ๆนะครับนี่สภาพเป็นแบบนี้เลยนะขอเปิดราคานะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับถือว่าพบเจอน้อยนะพี่ๆนะพระหายากนะครับนะ ราคาจับต้องได้นะครับราคาย่อมเยานะรุ่นนี้มีลงหนังสือนะครับนะ มีลงหนังสือชัดเจนนะครับหลวงปู่แพ้วปวโร นะครับราคานี้นะเน้นใช้พุทธคุณนะท่านใดอยากได้นะครับเช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับงานเลี้ยงก็ยังถือว่าใหม่มากๆนะครับไม่ได้เก่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะอ่าห้อยขึ้นคอได้เลยนะครับในราคาสามร้อยบาทนะครับนะ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนะไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ต่อไปนะเป็นเหรียญ อ่า ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์พี่ๆนะครับวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะท่านใดไม่ทันในรอบก่อนๆนะองค์นี้ได้มาทุนไม่ได้แพงมากพี่ๆนะครับเปิดราคาเร็วเจ็ดร้อยนะผิวเดิมสวยนะครับแล้วนี่ผมส่งเลี่ยมเองนะเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับนะ สวยแน่นอนพี่ๆนะครับนะ อันนี้ทุนใหม่พี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นี่พระราชมงคลวชิราคมนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับแบบผิวกระจกเลยนะสวยมากนะครับสวยมากนะครับ นี่ด้านหลังนะอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับมียันส่วนคู่สองข้างซ้ายและขวานะครับด้านบนเขียนมาฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกพี่ๆที่ทำยันส่วนคู่นะทั้งสองข้างแบบนี้พี่ๆ นะครับราคานี้นะ เจ็ดร้อยบาทส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มมีกล่องเดิมให้นะครับได้ไม่แค่หนึ่งองค์เท่านั้นพี่ๆมีแค่หนึ่งองค์นะราคานี้นะครับ ปกติก่อนหน้านี้ผมเปิดแปดร้อยกว่าบาทนะแต่องค์นี้ทุนมันมาแบบมันมาไม่ได้สูงมากพี่ๆนะครับขอเปิดราคาตามนี้เลยนะเอาเจ็ดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับนะ เหรียญแจกทานนะครับเหรียญแจกทานอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับนะ นี่หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้งนะครับนะรุ่นนี้ออกแบบอ่าองค์นี้นะครับสีจะออกแบบม่วงๆนะครับนะ ม่วงๆเหลืองๆนะครับสวยเลยนะครับนะ รุ่นนี้ ถ่ายรูปผมอยากถ่ายรูปลงนะพี่แต่เวลาถ่ายรูปถ่ายยากมากพี่ผิวลักษณะแบบนี้นะเลยมาทำคลิปให้ดูนะครับนะนี่เปิดราคาเลยเอาหกร้อยบาทพี่ๆนะครับนะสวยเดิมนะ เอาหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นโค้ดอ่าโค้ดยันสวนนะครับโค้ดยันสวนนะครับ สวยเดิมตัวหนังสือก็จะอ่าปั๊มลึกลงไปนะครับลักษณะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีกล่องเดิมให้พี่ๆนะพระไม่เคยผ่านใช้นะครับนะไม่มีรอยนิ้วมือติดเลยนะสวยเดิมพี่ๆนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะเหรียญเจริญพรนะครับนะเหรียญเจริญพรบนนะครับท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะวันนี้ผมได้มาเพิ่มนะแต่องค์นี้นี่สวยเลยพี่ๆนะครับผิวแบบออกม่วงๆชมพูชมพูนะครับ นี่นะครับผมพยายามพลิกให้ดูนะ นะครับสวยเดิมนะครับจมูกโด่งร้อยนะครับจมูกโด่งสวยนะครับนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าจมูกยุบนะครับก็คือหย่อนนะครับพี่ๆนะรุ่นนี้จมูกต้องสวยนะครับ อ่าประมาณนี้นะ องค์นี้ขอเปิดราคานะพี่ๆนะ อยากได้พันหกนะครับเอา ขอพันห้าแล้วกันพี่ๆนะ ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับสวยเดิมพี่ๆนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมๆนะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรุ่นนี้รับประกันเลยว่าองค์จริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนพี่ๆนะครับสวยกว่าในคลิปแน่นอนในคลิปบางทีแบบแสงอาจจะจ้าไปสักนิดนึงนะครับนะสีผิวเลย ดูแบบไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับแต่องค์จริงสวยมากพี่ๆองค์นี้รับประกันเลย เอา หนึ่งพันห้าร้อย พี่ๆนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับสวยเดิมนะครับ นี่เหรียญเจริญพรบนนะครับออกวัดรางหมันปีหกสองนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับอายุครบแปดรอบนะครับนะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญกรรมการหนึ่งนะ นี่นะครับนานๆครั้งนะได้มาสักหนึ่งองค์พี่ๆหายากมากเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับวันนี้ได้เป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์ นะครับนะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆท่านตามหาแล้วก็ชอบสะสมกันนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดรางหมันปีห้าสามนะครับถือว่าเป็นพระยุคต้นเลยนะครับของวัดรางหมันพี่ๆนะครับ วันนี้ผมมี อ่าสององค์นะ นี่แต่ขอเปิดราคาไม่เท่ากันพี่ๆเนื่องจากว่าพระเนี่ยมีความสวยที่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะสารภาพเลยพี่ๆว่า ด้านขวามือของผมเนี่ยองค์เนี้ยเป็นพระเก็บของผมเองนะเป็นพระเก็บของผมเองนะแต่ผมเอามาทำเปรียบเทียบให้ แล้วก็ อ่าเปิดราคาเลยนะเปิดราคาให้ได้เช่ากันพี่ๆเดี๋ยวลองดูนะ มาชมนี่องค์แรกพี่ๆองค์นี้ผิวก็จะ อ่าเห็นไหมครับผิวไม่เหมือนกันนะองค์ขวานี่ผิวกระจกเลยนะองค์นี้ก็ผิวโดนอากาศมาพี่ๆนะครับอันนี้คือประกันเดิมให้ด้วยนะครับพี่ๆนะไม่มีเช็ดไม่มีล้างนะครับอันนี้แบบเดิมๆนะครับแล้วก็จมูกเฉียวนิดนึงพี่ๆนะครับแจ้งกันตรงๆนะจมูกเฉียวนิดนึงนะครับจมูกผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจมูกผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ๆถ้าไม่ส่องไม่เห็น นี่นะครับสวยเดิมนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับนะเนื้อเงินนะ นี่ด้านหลังนะครับกรรมการหนึ่งตรงกลางเป็นยันเถาะนะครับที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับพิเศษนะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ องค์นี้ขอเปิดราคานะพี่ๆนะเอา สองพันห้าร้อย พี่ๆราคานี้พี่ๆไม่ต้องไปวิ่งหาเองนะครับผม อ่าผมหามาให้แล้วนะครับนะผมหาผมคัดมาให้แล้วพี่ๆนะครับนะไม่ต้องกลัวพระเก๊นะครับเช่าจากผมก็คือสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับไม่ต้องไปวิ่งหาเองให้เสี่ยงนะครับนะนี่ นะครับอ่าเอา สองพันห้าร้อย พี่ๆรวมส่งนะส่วนองค์ขวานะครับองค์นี้เป็นพระเก็บของผมเองพี่ๆนะลองเอามาเปิดราคาดูเผื่อมีท่านใดอยากได้นะครับนี่จมูกโด่งพี่ๆสุดบล็อกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่นะครับ ประมาณนี้นะเป็นเนื้อเงินแบบผิวกระจกเลยนะครับ นี่ ผิวสะอาดเลยพี่ๆนะครับไม่มีเช็ดไม่มีล้างนะครับผิวเดิมนะที่จริงลายที่จริงเนี่ยพวกพวกอย่างนี้นะพี่ๆนะเช็ดได้นะครับนะนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นนิดๆหน่อยๆนะเช็ดได้นะพี่ๆนะแต่ผมไม่ทำนะครับนะเอาเป็นแบบว่าอ่าพระเดิมๆนะองค์นี้นะครับนะสภาพนี้ผมให้สวยแชมป์เลยพี่ๆ นะครับผมให้สวยแชมป์เลยนะ อยากได้สัก สามพันห้าร้อย นะพี่ๆนะองค์นี้นะสวยเดิมจริงๆนะครับ นี่ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผม ผมเอา สองพันเก้าร้อย แล้วกันพี่ๆนะครับนะ ขอเปิดราคา สองพันเก้าร้อย พี่ๆนะองค์นี้นะครับ ฟอร์มนี้นะปกติ ผมเปิด สามพันห้าร้อย นะพี่ๆนะ ถ้าเป็นฟอร์มนี้นะ แต่วันนี้เอาไป สองพันเก้าร้อย พี่ๆนะครับเฉพาะเฉพาะองค์นี้นะ นี่นะครับจมูกโด่งสวยเลยองค์นี้นะครับเอา สองพันเก้าร้อย พี่ๆนะถือว่า อ่า ลองเปิดดูพี่ๆเผื่อมีท่านใดอยากได้นะผมมีหลายองค์นะกรรมการหนึ่ง นะครับเอาเป็นว่าผมเปิดให้องค์หนึ่งนะครับนะ อันนี้พระเก็บผมเองพี่ๆนะครับ ท่านใดนะอยากได้ไปเลี่ยมเงินเลี่ยมทองพี่ๆนะครับองค์นี้ประกันเลยนะ ไม่มีผิดหวังพี่ๆได้รับสวยแน่นอนนะครับส่วนองค์นี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับนะเห็นไหมความสวยไม่เหมือนกัน องค์ซ้าย สองพันห้าร้อย นะครับ ขวา สองพันเก้าร้อย นะครับ ราคาต่างกัน สี่ร้อย บาทพี่ๆลองดู นะแต่ขวานี่ได้สวยเลยทีเดียวนะผมให้สวยแชมป์เลยพี่ๆนะครับ ประกันเดิมทั้งสององค์ด้วยนะครับนี่ด้านหลังนะครับ อ่าแต่ซ้ายเนี่ยจมูกแตะนิดนึงนะพี่ๆนะจมูกแตะแล้วก็ผิวเปิดนิดนึงนะแต่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับพี่ๆนะผมยังมองว่าสวยนะครับ ส่วนขวานี่สวยเลยนะครับ สวยกริบเลยนะครับอ่ะราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนะเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ พี่ๆดูผิวนะ อันนี้ซีลเดิมจากวัดเลยพี่ๆนะครับ นี่ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายหรือว่าเหรียญใบขี้เหล็กปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ตอกโค้ดคำว่าแพ้วพี่ๆถ้าเป็นพิมพ์เล็กจะเป็นผอพึ่งตัวเดียว จมูกโด่งสวยนะครับ ด้านบนเขียนว่าปลอดภัยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ๆนะครับ สวยเดิมๆนะ ด้านหลังนะครับนะเป็นยันสวนอ่าเป็นยันสวนนะครับ ยันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ เป็นยันประจำตัวขององค์หลวงปู่แพ้วนะครับนะ นี่ สวยเดิมพี่ๆมีกล่องเดิมให้ด้วยนะ เดี๋ยวหากล่องให้ชมพี่ๆนี่ นะครับ ขอเปิดราคาพี่ๆขอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะองค์นี้ ผมว่าตอนนี้เช่าได้นะพี่ๆนะ ตอนนี้เช่าได้นะ สภาพนี้เมื่อก่อนมี สามพัน พี่ๆนะครับ นะ ตอนสักประมาณ สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วนะ แต่ผมเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สวยมากพี่ๆผิวแบบฉ่ำๆนะครับ ผิวเดิมด้วยนะครับ พระแท้ผิวเดิม เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี่ๆนะครับ เป็นราคาพร้อมส่งนะ สวยแน่นอนตรงนี้ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับนะ ท่านใดรออยู่นะ นี่ ได้มาหนึ่งองค์พี่ๆนะครับ เหรียญเปิดโลกนะครับ ปีเดียวกันเลยนะครับ กับเหรียญอ่าใบขี้เหล็กนะครับ ปีห้าหกนะ ปีเดียวกันนะครับ ต่อโค้ดตัวเดียวกันพี่ๆนี่โค้ดคำว่าแพ้วนะครับ โค้ดตัวเดียวกันนะครับ ท่านใดอยากได้อยู่นะ ไม่ทันในรอบก่อนๆวันนี้ผมได้มาเพิ่มแล้วพี่ๆนะครับ สวยเดิม จมูกโด่งทั้งสองฝั่งเลยด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น อ่าหลวงพ่อทวดนะครับนะหลวงพ่อทวดเนี่ย ด้านหลังหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ นี่จมูกโด่งทั้งสองฝั่งพี่ๆประกันให้เลยนะสองวืดวาดนิดนึงขออภัยนะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ จัดสร้างทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ถือว่าสร้างน้อยนะครับ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยพี่ๆนะครับนะเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็ได้กล่องเดิมไปด้วยนะครับ นี่ อ่าองค์นี้ผมได้กล่องเดิมมานะ ขอเปิดราคาพี่ๆองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับ ขอเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะถ้า ถ้าไม่เลี่ยมนะพี่ๆนะก่อนๆอ่าณปัจจุบันนะถ้าไม่เลี่ยมนะราคาอยู่ อ่าแปดร้อยนะครับอยู่แปดร้อยบวกลบนะครับนะบางครั้งจมูกโดนบ้างจมูกเต็มบ้างก็ อ่าราคาก็อาจจะลดหลั่งลงไปนิดนึงพี่ๆแต่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะ ขอ เก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆขอเก้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเหรียญเปิดโลกปัจจุบันน่าเก็บพี่ๆนะราคานี้ลดหลั่งลงมานิดนึงนะครับนะ อ่า นี่นะครับ เอาเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับสวยเดิมนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นพระผงนะครับพระผงรูปเหมือนนะครับนะ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระพรหมนะครับอายุเก้าสิบปี หลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับวัดรางหมันปีห้าห้านะครับนะเป็นพระผงนะ นี่นะครับ สวยเดิมพี่ๆนะครับราคาแบบเน้นใช้พุทธคุณนะครับนะ นี่นะครับสวยเดิมสวยพอกันนะครับนะ เอาสองร้อยเก้าสิบพี่ๆนะครับเอาสองร้อยเก้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมส่งนะราคานี้เช่าได้เลยพี่ๆนะ ตู้วัดน่าจะสามร้อยถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับอันนี้เอาร้อยอ่าอันนี้เอาสองร้อยเก้าสิบนะครับสองร้อยเก้าสิบถือว่า ถือว่าได้เลี่ยมฟรีนะพี่ๆนะแล้วก็ อ่าจัดส่งให้นะครับไม่มีบวกค่าส่งนะครับ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะ พระดีนะครับนะปีห้าห้านะครับวัดรางหมันนะครับนี่ สวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนะครับเลี่ยมใหม่นะ นี่นะครับ เอาไปสองร้อยเก้าสิบพี่ๆนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ อ่ามีไม่เยอะแล้วนะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีนะครับ นี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมใหม่ๆนะพี่ๆนะนี่นะครับด้านหลังหลวงปู่แผ้วเป่าวันโลนะครับขอเปิดราคาเลยองค์ละห้าร้อยพี่ๆนะครับมี สามองค์นะองค์นี้นี่สวยเลยนะ มีสามองค์พี่ๆนะครับมีสามองค์นะแต่ผมว่าสวยพอกันนะครับนะไม่มีคราบ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับไม่มีคราบรอยนิ้วมือถือว่าโอเคพี่ๆนะครับนะนี่ถือว่าได้เลี่ยมเก็บผิวไปในตัวนะครับแล้วก็ค่อยบูชาขึ้นคอได้ด้วยนะครับ อ่าผมอธิบายแบบนี้ได้เลยพี่ๆนะผมกล้าพูดเลยว่า พระ อ่าพระที่ผมส่งเลี่ยมนะพี่ๆนะผมกล้าพูดเลยว่าผมคัดสวยที่สุดพี่ๆผมรับประกันเลย นะครับนะพระที่ผมส่งเลี่ยมเองนะครับให้พี่ๆแบบ มั่นใจได้เลยว่าพระสวยแน่นอนพี่ๆนะครับผมคัดแบบคัดสวยจริงๆพี่ๆเพื่อที่จะส่งเลี่ยมนะครับถ้าพระไม่สวยเนี่ยผมไม่ส่งพี่ๆนะครับนะผมประกันให้เลยนะ ต้องสวยจริงๆพี่ๆผมถึงจะส่งเลี่ยมนะ นี่พี่ๆดูนะดูผิวนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะ นี่ไม่มีวัดตาวัดใจพี่ๆราคานี้นะครับห้าร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับออกวัด หกร้อยนะพี่ๆนะอันนี้ผมเอาห้าร้อยได้พระพร้อมเลี่ยมนะครับมีกล่องเดิมให้แล้วก็ส่งให้ฟรี นะครับอ่าประมาณนี้นะครับนะห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ มีแค่สามองค์นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนะเป็นเหรียญอ่าขออภัยนะครับเป็นพระผงนะเป็นพระผงเนื้อใบลานพี่ๆนะครับเป็นพระสมเด็จรุ่นหนึ่งนะครับนี่นะรุ่นหนึ่งพิเศษนะครับ อ่าวัดรางหมันพี่ๆนะครับนะเป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่เป็นพระยุคต้นนะครับของวัดรางหมันพี่ๆออกวัดรางหมันปีห้าสองนะครับนี่นะ พระดีปีลึกพี่ๆของวัดรางหมันนะครับ นานๆครั้งนะพี่ๆนะกว่าจะมีนะกว่าจะพบเจอนะครับนะพบเจอได้น้อยมากพี่ๆนะครับ น่าจะขาดมือผมไปนะ น่าจะมีเกือบสองปีได้นะพี่ๆนะครับ นะพระสมเด็จรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ นะครับผมเจอมาจากเจ้าของท่านเดียวกันนะผมเหมามาหมดเลยพี่ๆสิบสี่ สิบ สิบกว่าองค์นะ รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะนี่ นะครับ อ่า พระดีหายากนะครับราคา จับต้องได้พี่ๆนะครับรุ่นนี้มีลงหนังสือด้วยนะเป็นหนังสือแบบเล่มหลักเลยพี่ๆหนังสือเล่มใหญ่นะ ผมไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะในหนังสือนะครับนี่ รุ่นหนึ่งนะครับสมเด็จรุ่นหนึ่งวัดรางหมันพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละนะองค์ละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเนื้อใบลาน ท่านใดอยากได้ติดต่อสอบถามได้เลยพี่ๆนะครับนะ นี่มีไม่เยอะมากนะครับ เดินตลาดเนี่ยแทบไม่เจอพี่ๆนะครับเดินตลาดไม่เจอเลยก็ว่าได้พี่ๆนะส่วนใหญ่แล้วพระพวกนี้จะได้มาจากตามบ้านนะครับนะเวลาเขาเก็บกันไว้เยอะๆนะครับ ส่งมาขายผมก็ซื้อหมดเลยนะครับ นี่นะ คัดมาให้แล้วพี่ๆนะครับไม่ต้องไปเดินหาเองให้เสียเวลานะครับเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับพร้อมบูชาขึ้นคอนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะนี่ได้มาเพิ่มแล้วพี่ๆนะครับเหรียญกันภัยนะครับนะนี่ ประกันเลยว่าสวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆพระแทบจะไม่มีคราบเลยนะครับนี่นะ ผมเป็นคนที่ชอบพระสวยนะพี่ๆนะเวลาผมเช่าเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งนะที่เช่าพระค่อนข้างยากพี่ๆแจ้งตรงนะ บางครั้งนะครับพี่ๆนะบางรุ่นบางองค์นะเจอนะพี่ๆนะพระหายากก็เจอนะแต่ถ้าแบบ สภาพแบบ ไม่สวยนะผมก็แทบจะไม่เช่านะครับพี่ๆนะครับ นะผมชอบพระสวยนะครับเหมือนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะ สวยแน่นอนพี่ๆนะรับประกันเลยได้สวยแน่นอนถ้าไม่สวยผมหย่อนให้นะครับถ้าไม่สวยผมหย่อนให้นะครับราคาไม่เท่ากันแน่นอนพี่ๆขอเปิดราคาตามเนื้อผ้านะ ขอราคาจองวัดได้ไหมพี่ๆหกร้อยบาท สวยเดิมนะ สวยเดิมเลย นะครับแล้วก็มีกล่องเดิมให้นะเอาห้าร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับพี่ๆนะ เอาห้าร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับนี่ผมคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับได้กล่องเดิมไปแบบนี้เลยนะครับนะ เช่าไปไม่มีผิดหวังพี่ๆนะครับสวยบอกสวยไม่ไม่สวยผมแจ้งกันตรงๆนะครับสบายใจได้เลยพี่ๆเช่าพระจากผมนะครับนะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนแล้วส่งเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะเก็บเงินปลายทางเนี่ยผมไม่ทำเลยนะครับ ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในความไม่สะดวกนะบางท่านอยากให้เก็บเงินปลายทางนะ ผมเข้าใจนะว่าบางท่านไม่มีแอปธนาคารนะพี่ๆแต่แต่ผมไม่ทำพี่ๆเพราะว่า เมื่อก่อนเคยทำนะ โดนปิดเล่นเยอะมากพี่ๆนะครับนะเก็บเงินปลายทางนะพระตีกลับเยอะมากนะครับแล้วเวลาพระตีกลับนะพี่ๆนะเขาไม่ได้มาส่งที่บ้านนะครับผมต้องไปรับเองที่สาขานะครับนะ มันเสียเวลามากๆนะครับนะเสียเวลามากๆเสียความรู้สึกด้วยนะครับเอาเป็นว่า โอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับพี่ๆโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือผมรับผิดชอบให้ทุกกรณีนะครับ สมมุติว่าพี่ๆเช่าพระผมไปนะเหรียญกันภัยในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับถ้าพระไม่ถึงมือท่านนะครับนะ อาจจะอ่ามีความผิดพลาด ของทางขนส่งนะครับหรือว่าโดน โดนขโมยพระกลางกลางทางนะครับนะของพนักงานขนส่งผมรับผิดชอบให้พี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับผิดชอบให้เองนะครับสมมติว่าพี่เช่าไป ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม คืนให้พี่แบบเต็มจำนวนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะไม่มีการหักนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆนะครับเช่าพระจากผมนะสบายใจได้เลย นะครับสบายใจได้เลยนะครับได้รับพระแท้พระถึงมือทุกท่านแน่นอนนะครับนะนอนรอสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ นี่นะครับ เหรียญกันภัยขอห้าร้อยห้าสิบบาทละกันพี่ๆนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะเหรียญหายากพี่ๆนี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้ได้มาแล้วนะครับนะ เหรียญนักกล้ามนะครับวัดรางหมันปีห้าสี่นะครับนี่ สวยเดิมๆนะครับสังเกตได้เลยว่าเหรียญนักกล้ามเนี่ยสีผิวจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะพี่ๆนะเนื่องจากว่าพระเนี่ย ตอนที่มีประสบการณ์นะครับพี่ๆนะตอนที่มีประสบการณ์นะ มาเหมากันหมดวัดเลยพี่ๆช่วงปีห้าสี่เพราะฉะนั้นนะพี่ๆนะ พระเนี่ยเปลี่ยนมือค่อนข้างเยอะสำหรับเหรียญนักกล้ามนะครับสีผิวเลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยพี่ๆนะครับผ่านอากาศมาบ้าง ผ่านการสัมผัสโดนนิ้วมือมาบ้างพี่ๆนะเจอสภาพเดิมๆเนี่ย ผมว่าผมนะผมคิดว่าผมยังไม่เคยเจอพี่ๆสภาพเดิมๆอย่างเช่น นี่นะครับนี่ นี่ก็คือพระไม่พระไม่อ่าพระเขาเรียกว่าพระไม่ได้เปลี่ยนมือพี่ๆสีผิวก็จะเต็มแบบนี้นะเห็นไหมอันนี้อันนี้แบบเดิมๆนะแต่พอพระแบบ ผ่านมือผ่านมืออ่าผ่านมือเยอะนะพี่ๆนะผ่านมือเยอะหมุนเวียนในตลาดเยอะนะ ลักษณะของผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยเดิมนะพี่ๆนะถือว่าสวยนะครับนี่ พระเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆราคาไม่ข้าม หนึ่งพัน นะ ช่วงที่มีประสบการณ์นี่มาเหมากันหมดวัดพี่ๆช่วงปีห้าสี่นะครับ เอาแปดร้อยบาท นะครับนะ เอาแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับผมมีสององค์นะครับพี่ๆนะองค์นี้ก็เช่ามาสภาพนี้เหมือนกันพี่ๆอันนี้ก็เลี่ยมงานตลาดทั่วไปนะครับเลี่ยมงานอ่าเลี่ยมงานตลาดทั่วไปนี่เลี่ยมเก่าเลยนะ นี่เลี่ยมแบบเก่าๆเลยพี่ๆผ่านใช้มาเลยนะครับแต่พระด้านในเนี่ยถือว่าเรียบร้อยดีพี่ๆพระด้านในสวยดีนะเหมือนจะติดลุ้งบางๆเลยถ้าพี่ๆลองชมดูนะ นี่นะครับ อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับสังเกตไหมว่าพี่ๆนะสีผิวจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะนี่นะครับ อ่าฟอร์มนี้สวยพี่ๆนะครับฟอร์มนี้สวยนะครับสวยเลยนะครับ เอาองค์ละแปดร้อยเท่ากันนะครับนะเอาองค์ละแปดร้อยบาทเท่ากันนะครับ นี่นะครับองค์ละแปดร้อยบาทเท่ากันนะ พี่ๆท่านใดเช่าไปก็สามารถไปแกะได้นะพี่ๆนะให้ช่างเลี่ยมแกะแล้วก็เลี่ยมใหม่ได้นะครับ นี่สวยเดิมพี่ๆนะครับสวยพอกันทั้งสององค์นะเอาองค์ละแปดร้อยนะครับ องค์ละแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับพระมีประสบการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนนะพี่ๆรุ่นนี้นะครับนี่ สวยเดิมๆนะครับ แต่กรอบหมองมากนะครับนะเอาองค์ละแปดร้อยพร้อมส่งนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับนะเป็น ปลกนะครับนะ ปลกใบมะขามนะครับหรือว่า ปลกจ้อยหรือว่าปลกแปดรอบนะครับหรือว่าปลกเซยิตนะครับแล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเรียกกันพี่ๆนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรวัดรางหมันปีหกสองพี่ๆด้านหลังเป็นยันเถาะนะครับอายุครบแปดรอบนะครับนี่ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับพระมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะพี่ๆนะ นี่นะครับ เด็กๆห้อยได้ นะครับผู้ใหญ่ห้อยดีนะครับแล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยนะครับเอาองค์ละสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ อันนี้ปิดไปแล้วหนึ่งองค์นะเอาสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเหลือสององค์นะครับเอาไปสามร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเหลือสององค์พี่ๆนะครับนะ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับนี่พิธีเดียวกันพี่ๆกับปลกนะ เป็นเม็ดแตงเซยิตอายุยืนนะครับอายุครบแปดรอบหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับพิธีเดียวกันเลยนะครับนี่ออกพร้อมกันนี่ นะครับนี่ออกออกพร้อมกันนะครับ ออกวัดลักหมันปีหกสองพี่ๆนะครับด้านหลังเป็นยันสวนนะ พระมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับนะแต่แกะบล็อกนี้สวยนะครับนี่จมูกโด่งสวยเต็ม นะครับนะ เอาองค์ละสามร้อยเท่ากันพี่ๆนะครับมีทั้งหมดน่าจะ ได้จะสิบองค์ได้พี่ๆนะครับจำไม่ได้เดี๋ยวต้องนับก่อนนะ นี่นะครับ เอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับนะสามร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับราคานี้เช่าได้พี่ๆนะครับเรียมมาให้แล้วนะครับนะ ไม่มีบวกค่าส่ง นะครับนะสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วย นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ